ได้ไปเล่นกันละ
โอเค
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบังนายเอ็นเดี๋ยวโดนว่า
เออ ไม่ได้นะคะแม่
ไม่ได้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 เดี๋ยวเขาว่าเอา
แต่ซิโมโมของหนู
โอเค
มาไป
สามสองหนึ่งไปอ่ะค่ะ
<coughs> ค่ะ
ล่าสุด
เข้าเรื่องเลย
ลูกสาวเรียนจบยินดีด้วย
นี่
เพิ่งจบแค่ โอ้เดี๋ยวพูดมากมันยิ้มไม่ได้หน้าตึง
เออ เป็น โอ้แม่
ไปเติมเหรอแม่
สดๆเลยเหรอสดๆเลยเหรอ
เออเดี๋ยวเอาลูกเรียนจบก่อนใช่ปะ
เออลูกเรียนจบก่อน
ลูกเรียนจบก็เออเขาเรียกว่านะจบจบเด็กเล็กอะ
อ่ะใช่ใช่
เออ
จบเด็กเล็กกำลังจะไปเด็กโตอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ เห็นรอยยิ้มของเขาวันนี้นี่ก็รู้สึกแบบดีใจเนอะดีใจแล้วก็อย่างที่บอกบอกว่ามันมันจบไปด้วยด้วยการที่เขาก็ก้าวผ่าน สิ่งที่กดดันแล้วก็เข้ากลับมามีรอยยิ้มที่สดใสผลการเรียนก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วก็เขาก็ได้รางวัลที่แบบโรงเรียนโรงเรียน
มอบให้
มอบให้ซึ่งมันก็จะเป็นรางวัลที่เขาก็เหมือนกับ ถึงความพยายามความใส่ใจความกระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบก็ไม่คิดว่าเขาจะได้เพราะตอนที่เขาประกาศรางวัลที่โรงเรียนอะ อ้าวนั่นใช่นิรินหรือเปล่าอยู่บนเวทีคือไม่คิดว่าลูกได้เลย
อ่ะเอานี่ก็สะใภ้แม่เหมือนกันเหรอ
ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าไม่มีใครรู้เพราะรางวัลรางวัลที่เป็นรางวัลพิเศษของโรงเรียนก็จะไม่มีใครรู้ค่ะ
อ่ามันคือรางวัลอะไรนะพี่พี่หนิง
อ่าค่ะ มันคือจริงๆมันก็เป็นรางวัลของเด็กนักเรียนที่โดดเด่นในแต่ละด้านอะไรอย่างเงี้ยส่วนส่วนของนิรินเนี่ยเขาก็จะได้ในส่วนของเอ่อเป็นเด็กที่แบบมีความใส่ใจพยายามที่จะกระตือรือร้นแล้วก็พยายามที่จะแบบเรียนรู้ต่อสู้
อืม
มันก็มันก็ตรงตามที่ที่ที่เขาเป็นอยู่นะวันนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยดีใจจังเลยอย่างเงี้ยคือแล้วหนิงก็พยายามจะสอนเขาว่าคือไอ้ที่กระตือรือร้นต่อสู้หรือดิ้นรนมันไม่ต้องให้มันเป็นที่หนึ่งนะลูกแต่แค่ให้เราอ่ะมีความสุขในสิ่งที่เขาทำ
เออ
แต่อย่างที่บอกแหละที่ผ่านมามันก็จะมีอะไรร่วงๆ drop ๆลงไปบ้างแต่ตอนนี้เขาก็ฮิวตัวเขาเองกลับมาขึ้นมาแล้วเขาก็แบบ
ขึ้นมา
ได้ทำในสิ่งที่เขารักเล่นละครเวทีที่โรงเรียนซึ่งเขาก็ต้องผ่านการออดิชั่นเข้าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจไหม
อืม
ก้าวแรกของลูกสาวอ่ะ
ดีใจจนแบบมันคือที่สุดแล้วอ่ะคนเป็นลูกเนาะพอเวลาเขาเขาทำอะไรได้แล้วเขามีความสุขแล้วแค่เขามีความสุขแล้วก็ได้มีรอยยิ้มและสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่แบบ ไม่ได้ผิดอะไรโอ้โหนั่นคือที่สุดของคนเป็นแม่
อืม
เขา
ไม่
แล้ว
เขามีได้มามาคุยกับเราไหมมาพูดกับเราว่าว่าแม่หนูจบแล้วนะคะอะไรเงี้ยไปทำอะไรต่ออะไรเงี้ย
พูดพูดเขาก็บอกว่าแม่ดีใจไหมปีนี้หนูกลับมาแบบเป็นปกติแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็จะพยายามทำต่อไปนะหนูเก่งไหมแต่เชื่อไหมว่าหนิงก็ยังไม่เคยพูดคำว่าเก่งให้เขาได้ยินเลยจนทุกวันนี้
ว่าไงบ้าง
เพราะอะไร
เพราะอะไรพี่หนิง
คือเวลาที่เราที่เราคุยกับเด็กอะ ความเก่งของแต่ละคนมันก็จะมีเก่งอีกหลายเลเวลถูกป่ะแต่เราอะจะชื่นชมในความพยายามเขาถ้าเราชมเขาว่าเขาเก่งแล้ว เขาก็จะคิดว่าเขาเก่งแล้ว
อืม
แต่ถ้าเราชื่นชมว่า แม่ภูมิใจเราชื่นชมมากว่าหนูเป็นคนพยายามมากที่ทำได้ขนาดนี้
อืม
เขาก็จะพยายามพัฒนาตัวเขาเองไปเรื่อยๆอันนี้มันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่แบบว่ามีโอกาสคุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอเขาก็แนะนำให้ซึ่งสามารถเอาไปใช้ได้ทุกๆคนค่ะ
พี่หนิงแล้วพี่หนิงเขาดูแววว่าจะไปทางสายไหนต่อคะจะไปเดบิวต์ส่งออกเป็น
เดบิวต์ไหมเอา
นิงว่า
เกาหลีเลย
เอาดี
นิงว่านิงว่าตัวเขาอะเขาชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการเขาไม่ได้ต้องการจะไป ไปแบบ
ๆวงการบันเทิง
ส่งต่อออกข้างนอกประเทศอะเขาอยากทำใน
อ๋อ ในประเทศ
ในบ้านเราใช่เขาชอบทั้งงานเบื้องหลังแล้วก็ชอบทั้งเต้นอะไรอย่างเงี้ยงานเบื้องหลังเขาก็ชอบ
บ้านเราอ๋อ
อ๋อ
แต่
อือหือ
แต่ว่าคุณแม่โอเคเต็มที่
ถ้าโอกาส
support
ก็ก่อนหน้านี้อาจจะไม่โอเคแต่วันนี้เนี่ยหนิงทราบแล้วว่านี่คือความสุขของลูกหนิงฉะนั้นวันนี้อะอยากทำอะไรทำซึ่งอีกเดี๋ยวไม่ไม่เกินครึ่งเดือนเดี๋ยวมันจะมีโปรเจกต์ที่เขาทำกับพวกพี่ๆเขา
อ่า
เกี่ยวกับโปรเจกต์เพลงที่เขาทำกันเองเลยเด็กๆเดี๋ยวอีกไม่เกินครึ่งเดือนน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวรอดูค่ะ ทั้งเต้นทั้งร้องอ๋อถ้าร้องค่ะ
อันนี้แม่ อันนี้แม่ support ยังไงเนี่ย
อันนี้แม่แม่ดันแม่ดันนะ
ไม่อันนี้บอกเลยว่าไม่ไม่เลยเพราะเป็นโปรเจกต์ของเด็กๆที่เขาอยากทำกันเองแล้วเขาก็เดินมาบอกก็จะมีพี่เข้มพี่มุกพี่ยูโรพี่เปี้ยวพี่เบนน้องนิลินก็คือเขาก็อยากทำของเขาเองคือทุกคนตอนนี้เขาก็อยากที่จะเริ่มหัดทำงานแบบที่ไม่ใช่เป็นดาราเป็นเบื้องหลังของเขาเราก็มีแค่หน้าที่ว่าโอเค
อ๋อ
ยูต้องไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ที่เหลือเขาก็ต้องไปทำกันแล้วเราก็ค่อยๆช่วยกันตบเป็นรูปเป็นร่างก็ฝึกให้ลูกๆได้ทำงาน
คุณแม่ก็เป็นไกด์ลูกไป
เป็นไกด์ให้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องฝากพี่ๆด้วย
เออ เป็น coaching
เรื่อง connection ใช่ไหมคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าอันนี้เราบอกเลยได้ปะเราเซอร์ไพรส์ไปเลย <laughs> อย่าเพิ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์
ซึ่งต้องบอกว่าคนที่มาเขียนเพลงให้นี่คือแบบ อ๋อใช้คำว่าขอกราบ
กับกราน
เออ
ระดับประเทศ
โอ
โอ้ย
้
ระดับประเทศที่เขาให้ความรักและความเมตตาน้องๆแล้วก็เห็นว่าน้องๆเนี่ย มีแรงที่อยากจะทำงานกัน
แล้วเขาไปคุยกันเองเหรอหรือยังไงหรือ
ก็ก็ผ่านจากทางเราแหละที่แล้วที่เหลือเขาก็ไปคุยในเรื่องเนื้อหรือเรื่องอะไรไปบีฟกันเองซึ่งออกมาเราก็อืมดีจังเลย
อ๋อ เราผ่านผ่านหูผ่านตาแม่แล้ว
เออ
ผ่านหูผ่านตามาแล้วระดับหนึ่งเพราะสุดท้ายก็ต้องเข้าไปช่วยนิดๆหน่อยๆค่ะ
เอออ่ะเรื่องเซอร์เออ
เห็นเข้มเขาบอกว่าท่าเต้นเยอะด้วยนี่พี่หนิง
ว้ายทำไมรู้เรื่อง
<laughs>
<laughs> มีทั้งร้องมีทั้งเต้นหนิงว่าก็น่ารักดีคือไม่ได้หวังอะไรว่าจะให้มันโด่งดังนะแต่หวังให้ลูกๆได้มีโอกาสฝึกแล้วก็พัฒนาการทำงานเออ
เออ
เอออ่ะเรื่องเซอร์ไพรส์กว่าดีกว่า
ความสวย
เซอร์ไพรส์แม่แน่นอนเอาเรื่องไหนก่อนดีคะ
เอาความ
เอาเรื่องอะไร
พี่พี่
สวยก่อนได้ไหมความสวย
ความสวยแม่ก่อน
เอาความสวยเอาความสวย
อยากถามอะไรถามมันเลยค่ะจะจะเข้าเรื่องเลยดิฉันก็ไม่ว่าค่ะ
เอาเหรอเหรอเหรอ
เอาความสวยยังไงแม่
ความสวยก่อน
ช่วงนี้คือหลายคนก็ทักว่า
น่าตึ
แม่บอกแม่ไม่น่าตึงนะ
สวยขึ้นสวยขึ้นยิ้มเยอะยิ้ม
เมื่อกี้แม่บอกเออนะตึง
ยิ้มเยอะไม่ได้
เยอะไม่ได้ เออเป็นบุญเติมช่วงนี้หรือยังไงแม่
ไม่ก็บังเอิญว่าไปไปเที่ยวเกาหลีไงพอ
สู้เหรอ
อ่า
ไปเกาหลีเราก็ไปทำทรีทเมนต์หน่อย
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องถ่ายเอ่อตัวเซวาตัวใหม่แล้วก็แบบว่าเอออยากไปทำสวยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งกลับมาก็เลยยังช้ำ
อ่า เออ มันก็เลยล็อกล็อกหรอหน้าล็อกก่อนแม่อะไร
ตึง
มันก็ตึงๆอยู่อะแต่มันไม่มีโบท็อกไม่มีฟิลเลอร์นะแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันตึงกันนะ
อ๋อเป็นเครื่อง
หรอ
เนี่ยยิ้มยังรู้สึกตึงไหม
เออ
เออเออเออ
เออมันก็ยังช้ำ
แม่พูดแม่เหมือนแม่จะตึง
ใช่มันรู้สึกปากมันยังตึงๆอยู่อะแต่
เออแต่ข้าง
เออ
แต่หูโอเคหูโอเค
บนกระชับ
หูไม่ตึง
หูไม่ตึง
ตัวโอเค เจ็ดหลัก
เออ ฮะ ไม่ถึง
อะไรอ่ะ
หน้านี้เหรอ
ไม่ถึงไปทำแค่แบบเครื่องไม่ได้ไปทำแบบศัลยกรรมอะไรใดๆอืม
อ๋อเออ
เพื่อความแบบว่ามั่นใจ
ใช่เออแต่ตอนนี้มันวันนี้หน้าก็จะดูประหลาดประหลาดนิดนึงสำหรับทุกคนเพราะมันยังบวมๆช้ำๆอยู่
เออ ไม่นะ
นี่ไงถ้าล้างหน้าเนี่ยนะเขียวทั้งหน้าเลยใช่
อ๋อเป็นรอยเป็นรอย
โอ้
เออ
เออ
ไม่คือไปบอกหมอบอกหมอขอเติมวิตามินหน่อยแค่นั้นแหละ
อ่า
แล้วหมอเขาให้อะไรมา
เพิ่มความ
เลยเหรอ
ฮะ
เพิ่มความ
เลยเถิด
แล้วหมอเขาก็บอกว่าหมอก็บอกว่าอ่ะงั้นนวดหน้าก่อนพอนวดหน้าเสร็จ
แล้วหมอให้อะไรมาบ้าง
เออ
ทายาชาทายาเสร็จเอาทำอะไรบ้างอ่ะเขาก็บอกอ้าวเธอมาเอาเทอร่าไทเทเนียมรีจูรันชาแนลแล้วอะไรก็ไม่รู้โอ้เยอะอย่างนี้เลยเหรอหมอ
เออเอามาหมดเลยหมอ
แล้วเขาก็พูดภาษาอะไรไม่รู้นี่ก็เออโอเคเขาพูดอะไรกันโอเค
ไม่รู้ว่าเติมอะไรมาบ้าง
หมอเกาหลีเขาฉีดก็ฉีดเก่งเหมือนกัน
เออ
ไม่
ฉีด
เขาก็ฉีดเก่งไงแล้วเขาก็ถามว่าเราจะใช้เครื่องฉีด
เออ เออ
หรือเราจะใช้มือไอ้เราอะชอบแบบวิธีโบราณไง
เออ
อ๋อชอบมือ
ใช้มือเข็มลงไปลึกดีเราก็จินตนาการไปว่ามันคงแบบเข้าไปลึกอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ซึมซาบ
มันเจ็บไหม
โอ้โห
ชอบ
โอ้โห
สั่นเลยเหรอ
สุดเลยอ่ะเออน่ะ
สุดๆเออ อ่ะ
ตามนั้น
อ่ะ
อ่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเรื่องที่หลายคนลุ้นกันอยู่ตอนนี้ดีกว่าแม่ค่ะเรื่องพี่เป้ยเรื่องพี่เป้ยเออที่แบบว่าพี่เมย์อยากจะเป็นกาวใจให้
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ เออคือจริงๆเมย์อ่ะเขาก็จะเป็นอย่างนี้กับทุกๆคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่เป้ยตอบไปเลยแหละ
เออ
ทุกอย่างเหมือนอย่างที่เป้ยตอบเลยว่าหนิงเชื่อว่าแบบเพื่อนกันก็คงคิดอะไรคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาง่ายๆวันที่ เห็นคลิปเห็นคลิปนั้นก่อน
ค่ะ
ช็อตช็อตแรกเลย
อ๋อ จริงๆไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่ที่ที่เห็นคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อก็จะมีพวกพี่ๆนักข่าวนี่แหละส่งมาจริงๆส่งมาถามกันนอกรอบหมดแล้วหนิงก็แบบก็จริงๆก็ตอบแล้วแต่ยังไม่มีใครเอาไปเขียนอะไรเนอะก็บอกว่าเดี๋ยวรอเจอหนิงวันงานหนิงก็บอกว่าเออก็ดีอ่ะเพื่อนกันยังไงมันก็คือเพื่อนกันอยู่วันยังค่ำ
อ่า เออ เออ เออ
จะได้เจอจะไม่ได้เจอมันก็จะมีความห่วงใยกันตลอดอยู่แล้วซึ่งจริงๆเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมายิ่งโดยเฉพาะตอนที่เขามีเรื่องอ่ะหนิงเองหนิงจะฝากความห่วงใยไปผ่านเมย์ไปให้ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ เออ
จริงๆตัวเรามันมันเขาเรียกว่าพอมันผ่านระยะเวลามาเนาะพี่หนิงมันเบาใจขึ้นไหม
คือจริงๆเนี่ยเอาจริงๆนะสำหรับตัวหนิงเองตั้งแต่ day one จนวันเนี้ยหนิงยังไม่รู้สึกเลยว่า มันเป็นปัญหาหรือว่าอะไรก็อย่างที่บอกอ่ะเพื่อนก็คือเพื่อนอยู่วันยังค่ำแหละพี่คือ
เออ
คือยังไงเพื่อนก็คือเพื่อนเพื่อนก็เหมือนคนในครอบครัวค่ะอืม
เออจริงๆก็คือเรื่องมันผ่านมาแล้วอดีตเราไม่ได้ยึดติดอะไรอยู่แล้วเนาะ
แล้วแล้วจริงๆอ่ะตัวเราเองนะทุกวันเนี้ยมันมีอะไรให้เราทำเยอะแยะเราก็แบบหนิงหนิงเดินไปข้างหน้าแบบนานมากแล้วค่ะอืม
ค่ะ เออแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ปากันแหมใช่ไหมแม่
จริงๆอ่ะหนิงมีเจอกันครั้งหนึ่งที่คอนเสิร์ตคิมซูยอนแต่ว่าวัน
อ๋อ
อ๋อ
นั้นน่ะหนิงก็พยายามจะทักแล้วแต่ว่ามันเหมือนอาจจะแบบด้วยความ
เออ
รีบรีบรีบ
คนเยอะ
มวลชนเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือก็คือคลาดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกแหละว่า
เออ
แต่ความห่วงใยก็ถึง
มันก็คือเหมือนเดิมแหละค่ะก็คือแบบฝากเมย์ไปตลอดเรื่องความห่วงใยเนี่ยค่ะอือฮะ
จะได้มี moment ไหมคะแม่
โอ้อันอันนั้นเราก็มันก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติเนอะเพราะว่าบางทีจะมาถามว่าใจอะไรยังไงหนิว่าคือความเป็นเพื่อนอ่ะมันไม่ต้องกะเกณฑ์เพราะจริงๆในใจอ่ะเราเป็นห่วงเขาตั้งแต่
เออ เออ
เมื่อก่อนเป็นยังไง
อืม
วันนี้เราอ่ะก็ยังคงเป็นแบบนั้นเสมอ
เออ
เรียกว่าคือตัวเราก็อยู่ที่เดิมแหละ
ใช่จริงๆเออใช้คำนี้ก็ได้ว่าตัวหนิงก็อยู่ตรงเนี้ยที่เดิมตลอดคือสามารถที่จะเดินผ่านบ้านหนิงหรืออะไรคือกดกิ่งหรือจะเดินเข้ามาเหมือนเดิมเลยก็ได้อันนี้หนิงไม่ติดอะไรเลยเพราะปกติเวลาเดินผ่านบ้านหนิงเขาก็เดินเข้ามาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ เออ เออ
สามารถได้อย่างตัวหนิงเองหนิงหนิงออกไปเล่นวิ่งเล่นหน้าบ้านหนิงเจอน้องปาลินหนิงก็ยังไปอุ้มไปเล่นอย่างเงี้ยอยู่ตลอดซึ่งพี่เลี้ยงเขาเองก็อาจจะไปก็ก็ก็เจอก็บอกว่าฝากบอกด้วยนะว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ เออ
จาก
ก็ตลอดอยู่แล้วค่ะ
จากเรื่องนี้เหมือนทำให้แบบมวลบรรยากาศที่แบบเพื่อนๆคอยลุ้นมันมันดูเบา มันดูแบบวาง
คือจริงๆไอ้บรรยากาศที่บอกว่าคอยลุ้นน่ะหนิงว่ามันมันเป็นการพูดคุยแล้วแซวเล่นกันมากกว่าแต่
วางใจขึ้นปะเออ เออ
ค่ะ
บรรยากาศจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรเลยค่ะ
เออ
เออแม่สื่อเมย์เริ่มปฏิบัติการอะไรบ้างยังคะ
ไม่สื่อไหม
ยังตอนนี้เรามาลุ้นให้แม่สื่อเมย์เนี่ยตั้งครรภ์เร็วๆ
เออ
อ้าว <laughs> รอหลานเหรอ
ดีกว่าไหมคะ เรามาลุ้นแม่สื่อให้ตั้งครรภ์เร็วๆดีกว่าค่ะเออ
เออ จะได้ตามเพื่อนๆมานะแม่เนาะ
ใช่จะได้ตามกันมาช่วยกันเลี้ยงหลานดีกว่าค่ะ
เอออ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องเยอะ
หลายเรื่อง
<laughs> นี่ตา
โดเรมอนเออ
เดี๋ยวคนดูเบื่อ
อ่ะอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ที่พี่จินโพสต์แม่หาอยากย้อนเวลา
คือจริงๆอ่ะเขาไม่ได้หมายถึงหนิง
เอาเหรอถามแล้วเหรอหรือยังไงพี่
คือหนิงอะคุย คือปกติอะถ้าสมมติว่าเวลาเราเขียนแท็กกันนะถ้าในไอ
เออ
จี อะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นคือหนิงเขียนกับเขาอย่างเงี้ยใน Facebook อะไม่เคยเป็นข่าวนะ
เออ
เพราะว่า
อ๋อ
Facebook พี่จินอะคนคุณจินอะคนตามแค่ร้อยสองร้อยคน
อ๋อ
แต่อันนั้นหนิงก็ไม่รู้ว่ายังไงซึ่งจริงๆอ่ะก่อนหน้าที่เขาจะโพสต์อันนั้นน่ะหนิงอะคุยกับเขาอยู่แล้วว่าเขาก็จะมีเรื่องแบบเศร้าใจอะไรบางอย่างของเขาเกี่ยวกับคนใกล้ชิดเขาอ่าไม่ค่อยสบาย
เออ อ๋อ
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอ่ะไปดูแลได้ไม่ดีตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือคุยกันตรงเนี้ยอยู่แล้วนึกออกปะคะแล้วพอเขาเขียนปุ๊บหนิงก็เลยไปเขียนเล่นแซวคือแค่แค่รู้สึกว่าสถานการณ์ณวันที่ที่ได้มีโอกาสคุยอ่ะมันเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดสำหรับเขา
เออ อ๋อ
หนิงก็เขียนเล่นแซวว่าอะไรนะ
ประตูโดเรมอน
เอ่อ time machine หรืออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอ๊ะแต่พอเขียนเขาว่า time machine แต่ถ้าเราไม่ขยายความเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปแซวหรือแบบ
เออ
ได้หรือเปล่า
เออ
ใดๆหรือเปล่าเราก็เลยเขียนว่าเออแบบเหมือนอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ววันนี้ว่าแบบอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ทำไม่ได้ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดแค่นั้นเอง
เออ
อืม
ไม่ได้เขียนถึงหนิงเลย
ไม่ได้เป็นเรื่องของความสัมพันธ์เป็นการให้กำลังใจ
อ๋อไม่ได้เป็นเรื่องความสัมพันธ์ใด
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหรือถ้าสมมติบอกในเรื่องความสัมพันธ์หนิงก็ยังโทรไปแซวเลยบอกว่าหรือจริงๆเนี่ยเขียนอย่างนี้เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปอาจจะ
ไป
ไม่ต้องคบกันดีไหม
เออ
ๆเฮ้ย
อันนี้มันคือ
เป็นแนวนั้นไป
อันนี้มันคือเรื่องแซวกันค่ะเป็นแนว
เออเออ
เออ
นั้นไปอือหือ
เออ แต่จริงๆก็คือพอกลายเป็นข่าวพี่หนิงตกใจไหมคะว่าอุ้ยคนจับโยงแล้วกลายเป็นเรื่องนี้ไปเลย
คนคนกลายเป็นลุ้น
ไม่แต่ถ้าแต่ถ้าคนคนใกล้ๆตัวก็จะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้คือเขากำลังกุ้มใจแล้วก็มีเรื่องมีราวของเขาอยู่นึกออกปะคะถ้าคนใกล้ตัวนะแต่ถ้าคนที่ไม่ใกล้ตัวเขาก็จะคิดว่าคงคิดถึงหนิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆไม่ค่ะอือหือ
เออ อ่า
แสดงว่าก็มีคนเชียร์เยอะอยู่ที่แบบว่า
ไม่วันนี้วันนี้ในการสัมภาษณ์ของเราอะเราเราเราต้องให้เกียรติคนของเขาด้วย เพราะว่าเนี่ยเขาก็มีแฟนของเขาถูกป่ะฉะนั้นการที่เขามีแฟนของเขาอะเราจะมาสัมภาษณ์เราอะมาเชียร์กันว่าให้กลับมามันไม่ได้ไง
เออ เออ
คือเราต้องคิดว่าวันนี้เราคือเราคือคนนอก เราคือเป็นแค่เพื่อน ฉะนั้นเนี่ยหัวอกของผู้หญิงคนหนึ่งอะ ความหึงหวงของผู้หญิงอันหนิงผ่านมาหมดแล้วอะผ่านมาหมดจนเรารู้สึกว่า
เออ
เราอย่าไปอย่าไปเป็นจุดตรงนั้นที่ทำให้เขาอะมีปัญหากับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เขากำลังคบเลยนึกออกป่ะ
เออ
มันฉะนั้นหนิงถึงบอกว่าอย่าไปเขียนเรื่องแบบเออ
อะไรไม่ไม่มี
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีเลยแล้วก็ไม่อยากให้มันเป็นออกไปในรูปแบบนั้นด้วยเพราะว่า นะผู้หญิงก็คือผู้หญิงอ่ะนึกออกป่ะคือเราหนิงหนิงว่าหนิงเข้าใจเพราะหนิงผ่านตรงนั้นมาแบบผ่านเยอะอ่ะเออ
อืมเข้าใจกัน แต่ว่าเรื่อง
ฟิลหึงฟิลหวงมันมีค่ะ
แต่ว่าในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างเราที่ในฐานะพ่อและแม่ของน้องอะไรก็คือเรียกว่ามันดีขึ้นมันถือว่าคนก็ใจชื้นไหมพี่หนิง
หมายถึงตัวหนิงเองเหรอคะ
ใช่กับพี่จินเหมือนว่าคุยกันได้ยังคุยกันได้ยังเล่นกันได้
อ๋อถ้าถ้าเรื่องในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ที่มีกับลูกอ่ะจริงๆเราพยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าเราเลิกกันอ่ะลูก
อืม
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรลูกเป็นผ้าขาวแค่ว่าพ่อแม่เลิกกันอ่ะเขาก็ช้ำ
มาก
มากๆพออยู่แล้วเรายิ่งลูกแบบอย่างน้องนิรินอ่ะทุกคนก็รู้ว่าเขามีมีแรงกายแรงใจในพยายามที่จะต่อสู้
อ่า
กับกระแสการบูลลี่บางอย่างที่โรงเรียนเขาหรืออะไรใดๆแล้วเขาเป็นเด็กที่น่ารักมากอ่ะฉะนั้นเราสองคนอ่ะยิ่งต้องร่วมมือกันทำให้ลูกอ่ะมีความสุขที่สุด
เออ
อ่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันถูกพูดคุยกันจนมันก็มันก็ไปในแนวโน้มที่ดีค่ะอืม
เออ
โอเค
นั่นแหละ
โอเคนะโอเคนะคะขอบคุณนะคะแม่หนิง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ